โอมมะเร็งกิงกองโอมมะเร็งกิงกองเหรอ เอาละครับขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ Home Sweet Home Survive นะครับหลังจาก EP ที่แล้วนะครับผีของทอดได้ถือกำเนิดครับเรามาดูว่าคืนนี้มีใครแอบออกมาหาของกินตอนคืนอีกบ้างไปดูกันดีกว่า และนี่คือโฉมหน้า ของผู้ที่แอบออกมาหาของกินในคืนนี้นะครับ ผู้หญิง3คนและก็ลุงยาม ลุงยามอ่ะก็ไม่เตือนเด็กๆเลย ออกมากินกับเขาด้วย โอเค มาดูสิ แอบไปอยู่ที่ไหนกัน อ้าว เมาวิ่ง อยู่ที่ไหน ฮัลโหล เด็กๆเห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว แต่ทุบก่อนทุบก่อน ใจเย็น เดี๋ยวได้เจอกัน ไปไหนแล้วนะ หรือว่า วิ่งลงข้างล่างไปแล้ว แถวเนี้ยแหละ อยู่นี่ใช่ไหม
Hello.
น้องยูริ ไปไหนหนึ่งโดนฟังเสียงฟังเสียง
Wow.
แอบไปไหน นิพาก็เหมือนกันเหรอ เกเรเหมือนกันไปหมด เฮ้ย พลาดไปนิดเดียว บอกว่ามันอ้วนมันอ้วน ไม่ฟังกันเลย ไหนเนี่ย ไปไหน วิ่งเก่งนะ ไอเด็กคนเนี้ย เอา กดผิด โอมมะเร็งกิงกองโอมมะเร็งกิงกองเหรอ ช่วยกันดีเหลือเกินนะ อยู่ไหน อยู่ไหน ตอนนี้แยกแล้วแย่แล้วเราช้าเราช้าตอนนี้เราช้า เต้น วิ่งใหญ่เลยนะ คิดว่าลดแคลอรี่ได้เยอะเหรอฮะ ฮะเจน โยกเหลือเกิน โยกเก่งนักใช่ไหม ไม่รอดแล้วเจน เจนอุ้ย เจนไม่รอดแล้วเจน ไปนอนซะ คืนนี้ไม่ให้กินแล้วไปไหนเนี่ยกินแวบๆอยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เอง น้องยูริ ก็กินกับเขาด้วยเหรอเนี่ยฮะ เอา โยกไป โยกไป โยกไปเลย อือหือโยกไปเลย โอ้ยติด วิ่งเร็วนักนะ ใช้ตันตู้คนอื่นพอมาเจอเองนี่ก็ เฮ้ย ไปไหนด้านขวาด้านขวา เอาติด ต้องหาก่อน ด้านนู้นด้านนู้น นี่ไปไหน คิดว่าจะรอดเหรอ ฮะ ไม่รอดหรอกยูริ ยูริ ตามมาทำไมลุงยาม ลุงยามตามมาทำไม ไปไหนแล้ว ไม่ห้ามเด็กแถมยังไปช่วยเด็กอีก อ้าวน้องเจนโผล่แบบนี้ โอ้ยนิพา เอาเขาด้วยนะเราเนี่ย ดื้อกันจริงเด็กพวกนี้นี่ คนละทีสองทีแบ่งๆกันไป ไปไหนแล้วเนี่ย นี่ไปไหน ได้ยินเสียงหูฟังดีไง มานั่งก็ล็อกก็แรกก็แรกหาของกินอยู่นั่นแหละ ไหนละ นี่ไง นิพา นิพา หมดยัง ยังวิ่งได้อีกเหรอ ปีนมา ฟันมา รู้หรอก เคยเล่นมาเหมือนกันนะ คิดว่าจะรอดใช่ไหม คิดว่าจะรอดเหรอ โอ้โห ดื้อเหมือนกันนะเนี่ยดื้อนะเราเนี่ย เอาวิ่งไป วิ่งไป โอ้โห ลืมเปิดเกาะทุกทีเลย ไปไหนเนี่ย ดีนะ ดูเก่งเหลือเกินนะ เราเนี่ย หมดแล้วสิ หมดแล้วสิ ดื้อนักเด็กดื้อไปนอน โอเคไปนอนสองคนแล้ว เราต้องพาเด็กๆไปนอนครับเด็กจะได้ไม่อ้วนกันนะครับ วาร์ปเลย อ้าวนิพาเนี่ยตัวดีเลยเราเนี่ยเราส่งเสริมพี่เราแล้วเราเนี่ยฮะ เราส่งเสริมพี่เราแล้วเนี้ย ไปไหนเนี่ย เอางง อุ้ยสวดได้แล้ววะ นะลุงยามก็ได้วะ เอาลุงยามก่อนกัน ลุงยามมันจะไม่รอดกันลุงยามลุงยาม โดนนี่แหละไปไหน โยกเก่งจริงพวกนี้นี่ หมดยัง ไม่รอดแล้วลุงยาม ลุงยามจบแล้ว วิ่งในแค่นี้แหละ วิ่งในแค่นี้แหละลุงยาม หยุดเถอะอย่าฝืนเราก็ห้ามกิน เรียบร้อย ไปหานิพาอย่างรวดเร็ว นี่นะ ไปไหน รอได้ รอได้ ออกมา หิ้วลุงยามไปด้วยนั่งสารจริง คิดว่าจะรอดใช่ไหม นี่ไปไหน วาร์ปลงไปข้างล่าง ไปไหนละ มาลงเดี๋ยวคือลงเดี๋ยวคืออ้าว เรียกลุงยามได้ว่ะ ไม่เป็นไร เชอะ คิดว่ารอดใช่ไหม อุตส่าห์เก็บไว้ให้เลยแล้วเราอะ เก็บไว้ให้เราเลยนะเนี่ย ฮะ ไปไหน เหลือลุงยาม ลุงยามอยู่ไหนวะ ข้างบนจ้า เปิดทันไหมเนี่ย ลุงยามเปิดทันไหมเนี่ย อ้าวลุงยามออกทัน เฮ้ย ไม่เป็นไร เห็นเป็นผู้ชายนะเขาผ่านดีไง รอดตัวไปนะเรา